สวัสดีครับมาพูดคุยกันหลังจบเกมลิเวอร์พูลกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมเนี่ยผมเชื่อว่า แฟนลิเวอร์พูลส่วนมากแล้วอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงก็ชนะแน่ๆคือมันก็อาจจะยังมีบ้างแหละครับแต่ว่ามันอาจจะน้อยหน่อยที่อาจจะยังกลัวหรือว่ายังหลอนค้างมาจากเกมกับฟอเรสต์โดยเฉพาะเรื่องของวิธีการเล่นครับที่หลายๆคนเนี่ยคาดว่าบอร์นมัธเขาจะมาเล่นแบบรับลึกเหมือนกับฟอเรสต์ปิดพื้นที่ส่งบีบให้เหลือพื้นที่ส่งให้น้อยที่สุดอาศัยการวิ่งตัดบอลเอาแต่ว่าบอร์นมัธในเกมเนี่ยเขามาในแนวทางของตัวเองเลยวิ่ง press สูงมากบีบสูงมากๆครับและด้วยศักยภาพของนักเตะว่ากันตามตรงพวกเขาสู้นักเตะลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่แล้วเราจึงเห็นว่าในหลายๆจังหวะเนี่ยคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าแทบจะทั้งเกมเลยครับลิเวอร์พูลแก้ press ได้ง่ายมากๆอาจจะมีแค่ช่วงครึ่งแรกก่อนที่จะได้ประตูนำ 1-0 เนี่ยที่มันดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นได้ยากนิดนึงโดยเฉพาะอีบูโกนาเต้ที่ดูลนลานพอสมควรครับแล้วก็เควินเคเลเฮอร์ที่ออกบอลช้าไปจังหวะหนึ่งแล้วก็ถูกน่าจะเป็นเอวานิลสันนะครับที่ไปบล็อกได้แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยลุยดิอาซก็ยังฮอตเหมือนเดิมซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนคาดหวังจากเขามาตลอดในปีที่แล้วเขาสร้างโอกาสได้แต่ว่ายิงไม่เป็นครับมาปีนี้ครบเครื่องมากๆถ้าสัญญาใหม่ของนักเตะ3คนที่เร่งด่วนอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเวอร์จิลฟานไดและโมซาลาจบลง ไม่ว่าจะจบลงแบบไหนก็ตามนะครับต่อได้หรือว่าต่อไม่ได้ผมเชื่อว่าลุยดิอาซถ้าเขายังรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ได้เขาน่าจะเป็นรายที่4แน่นอนส่วนดาร์วิน นูนเญซครับที่หลายๆคนเอาใจช่วยวันนี้ก็สามารถยิงได้แล้วและยังไงเนี่ยเรามาว่ากันไปทีละประเด็นดีกว่าครับว่าในมุมของผมมีส่วนไหนที่มันเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกับของเพื่อนๆกันบ้างถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเหมือนเดิมนะครับ ในมุมของผมนะครับถึงแม้ว่าบอร์นมัธจะไม่เคยบุกมาชนะที่ Anfield ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่พวกเขานั้นก่อตั้งสโมสรขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะไม่มีครั้งแรกส่วนตัวของผมเนี่ยครับผมคิดว่าเกมเนี่ยมันน่าจะยากกว่าเกมที่เจอกับฟอเรสต์ด้วย2เหตุผลเนาะเหตุผลแรกเนี่ยก็คือบอร์นมัธน่าจะเห็นวิธีการเล่นของฟอเรสต์มาแล้วครับว่าทำยังไงลิเวอร์พูลถึงเจาะไม่ได้ส่วนเหตุผลที่2ก็คือตัวรุกของบอร์นมัธเนี่ยพวกเขาดีกว่าฟอเรสต์เยอะมากโอเคแหละครับที่ฟอเรสต์อาจจะมี ตัวหวือหวาตัวที่มีความเร็วอย่างอีลังกาแล้วก็โอดอยแต่ผมคิดว่าบอร์นมัธเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นจัสตินไคเวิร์ด เซเมนโยชาเวเนียหรือว่ารวมถึงวิธีการเล่นของบอร์นมัธด้วยก็ได้ครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงสร้างโอกาสได้มากเป็นอันดับที่3ของลีกซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะครับที่มาเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงเวลานี้ที่เป็นทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงได้น้อยที่สุดของลีกเช่นเดียวกันแต่กลายเป็นว่าเกมเนี่ยแทนที่บอร์นมัธเขาจะมาเล่นแบบฟอเรสต์ก็คือเป็นการบีบพื้นที่ให้ลิเวอร์พูลเล่นยากแต่ว่าพวกเขามาเปิดเกมแรกเลยครับทำให้พื้นที่ตรงกลางสนามมันเหลือเยอะมากๆลิเวอร์พูลต่อบอลกันไม่กี่จังหวะก็หลุดไปถึงเขตโทษของบอร์นมัธแล้วหรือว่ามีโอกาสจบสกอร์ได้ตลอดแต่จู่ๆกลายเป็นว่าบอร์นมัธเนี่ยกลับทำได้ดีครับเริ่มเกมมาไม่กี่นาทีเองทำช็อกใส่เจ้าบ้านเลยนาทีที่3หรือว่านาทีที่4เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจเซเมนโยจิ้มเข้าไปครับจากลูกยิงของจัสตินไคเวิร์ดลูกชายของแพทริกไคเวิร์ดตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์คือหลายคนอาจจะชอบใช้คำว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านเนาะแต่ว่าสำหรับผมนะครับในมุมมองของคนเตะบอล ผมรู้สึกว่าคำเนี่ยมันไม่มีนะครับคือมันยากนะเวลาเราเตะบอลนะครับถ้าเราจะคิดว่าเราจะกึ่งยิงกึ่งผ่านมันดูแปลกๆอะแบบ มันคือยังไงวะยิงให้ไม่เข้าหรอหรือว่าส่งแบบไม่ส่งหรอ ในมุมของผมคือมันไม่มีนะยิงก็คือยิงครับไอ้จังหวะกึ่งยิงกึ่งผ่านอะไรเนี่ยของไคเวิร์ดอะ ในมุมของผมนะครับผมรู้สึกว่า เขาต้องการจะยิงเพียงแต่ว่าตัวของไคเวิร์ดเนี่ยครับเขายิงบดเกินไปมันก็เลยไปเข้าทางเซเมนโยที่วิ่งขึ้นมาพอดีแค่นั้นเองแต่อย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะคือผมเล่นเป็นกองหลังนะครับผมก็อาจจะมีมุมมองคนละมุมกับคนที่เล่นเป็นตัวรุกดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เล่นบอลแล้วเล่นเป็นกองหน้านะครับยังไงก็แชร์กันได้นะครับว่าไอ้กึ่งยิงกึ่งผ่านของเพื่อนๆเนี่ยมีหรือเปล่าและมันเป็นแบบไหนคือจังหวะเนี่ยครับต้องชมการเข้าทำของไคเวิร์ดนะที่เลี้ยงลุยหนีกาเฟนแบกแล้วก็โกนาเต้มาได้เราจะเห็นว่าตอนแรกอ่ะเวอร์จิลฟานไดเขาประกบเซเมนโยอยู่แต่ว่าก็ตัดสินใจปล่อยเซเมนโยทันทีเลยครับหลังจากที่จัสตินไคเวิร์ดจี้มาหาโรเบิร์ตสันแล้วและจังหวะนี้นะครับคือกองหลังอ่ะแม่งเสี่ยงมากถ้าเขาตัดสินใจวิ่งตามเซเมนโยไปแน่นอนครับว่าพื้นที่ตรงช่องนั้นน่ะมันจะเปิดเยอะมากๆครับล็อบโบหนักแน่นอนเพราะว่าไคเวิร์ดเขาเล่นได้2เท้ามันอาจจะไม่ดีเท่ากันเนาะแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดเหมือนกับโมซาร่าครับที่เท้าขวาแม่งไม่ดีเลยแต่ว่าเท้าซ้ายนี่คือแบบโอ้โหโคตร world class และถ้าเวอร์จิลฟานไดเขาตัดสินใจวิ่งตามเซเมนโยไปนะคราวนี้ครับไคเวิร์ดเขาจะเลือกได้แล้วว่าจะตัดเข้าในและยิงหรือว่าไปด้านนอกแล้วยิงหรือว่าเปิดเข้ามาแต่การที่เวอร์จิลฟานไดเขาเลือกที่จะทิ้งตัวประกบมาปิดช่องว่างแน่นอนครับว่ามันทำให้คู่แข่งเนี่ยว่างโล่งๆคนหนึ่งแน่นอนคือจังหวะแบบนี้นะกองหลังแม่งเล่นยากครับทำอะไรก็ผิดถ้าเวอร์จิลฟานไดเลือกวิ่งตามตัวประกบและไคเวิร์ดเขาหักเข้าซ้ายปั่นเสียบเสาเวอร์จิลฟานไดโดนด่าแน่นอนที่ไม่ปิดช่องแต่ว่าอย่างลูกเนี่ยถ้ามันไม่ล้ำหน้านะก็ไม่รู้ว่าเวอร์จิลฟานไดจะโดนด่าไหมครับที่จู่ๆเขาทิ้งตัวประกบมาก่อนที่ไคเวิร์ดเขาจะกึ่งยิงกึ่งผ่านอะไรนั่นแหละไปให้กับเซเมนโยจิ้มเข้าไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าไม่ล้ำหน้าจริงๆแล้วเนี่ยฟานไดจะโดนด่าไหมที่จู่ๆเขาทิ้งตัวประกบมาแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายมันก็ล้ำหน้าถือว่าไม่มีอะไรต้องไปคิดเยอะเนาะในช่วง 20 นาทีแรกเกมมันสูสีครับทั้ง2ทีมสร้างโอกาสกันได้เรื่อยๆเลย ลิเวอร์พูลอาจจะมีโอกาสมากกว่า แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของทีมที่ใหญ่กว่าเนาะยิ่งเล่นในบ้านด้วยจังหวะกระชากลากเลื้อยของดิอาซวันนี้โอ้โหแม่งก็โคตรมันเลยครับ นาทีประมาณ20 กว่าๆเนาะจำไม่ได้ตอนที่ดิอาซเขาได้กระชากหลบไป3คนก่อนจะยิงไปติดเซฟเกป้าครับจังหวะนั้นแม่งโคตรมันเลยเสียดายยิงไม่เข้าเนาะคือในตอนแรกผมก็บ่นครับว่าทำไมถึงไม่ส่งเข้ากลางให้กับดาร์วิน นูนเญซแต่พอเห็นภาพช้าก็โอเคมันก็ไม่มีมุมส่งจริงๆแหละและการที่โคดี้คักโปเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์นะครับมันก็ส่งผลดีต่อภาพรวมของทีมนะนักเตะทุกคนต้องโชว์ฟอร์มให้ดีไม่อย่างนั้นคุณหลุดตัวจริงได้ง่ายๆเลยและมันก็คือเหตุผลครับว่าทำไมเกป้าในช่วงเวลาที่เขาถูกยืมตัวไปอยู่กับเรอัลมาดริดเขาถึงกลายเป็นตัวสำรองของลูนินเพราะว่าในจังหวะที่เสียประตู 1-0 เนี่ยครับไม่รู้ว่าเกป้าเขาคิดอะไรเนาะทำไมถึงออกมาเล่นถึงนอกเขตโทษดิอาซเขาวิ่งมาจากด้านข้างโอกาสที่เขาจะแตะบอลเข้าเขตโทษได้แบบเป็นเส้นตรงอ่ะ มันไม่มีทางทำได้อยู่แล้วครับยิ่งวิ่งมาด้วยความเร็วขนาดนี้นะแม่งมีแค่ซึบาสะคนเดียวแล้วครับที่ทำได้ถ้าดิอาซเขาจะแตะบอลเข้าเขตโทษนะครับมันจะต้องหลุดออกไปทางเขตโทษด้านขวาหน่อยๆอ่ะหรือไม่ก็ต้องเอาบอลลงแบบที่เขาทำเนี่ยแหละแต่ว่าฝั่งของบอร์นมัธอ่ะเขามีอาราโควิ่งตามมาแล้วอยู่ไม่ห่างเลยแล้วอาราโควิ่งเร็วพอสมควรนะครับไม่ช้าเลยนะจังหวะที่ดิอาซเขาเอาบอลลงอาราโคสามารถวิ่งมาบังทางดิอาซได้แน่นอนแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนมาประคองอีกยังไงดิอาซก็เล่นไม่ได้ครับเกป้าไม่จำเป็นต้องออกเลยแต่ว่าพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วครับเราก็ต้องชมดิอาซด้วยที่เอาบอลลงได้โคตรเนียนแล้วพลิกบอลแตะนิดเดียวแตะบอลเข้าเขตโทษยิงง่ายๆเลยบอลของอาร์เนอร์ สล็อตครับเป็นบอลที่เล่นน้อยจังหวะอยู่แล้วล่ะเคาะบอลไปเรื่อยๆเห็นช่องเมื่อไหร่ก็จะเล่นบอล direct ทำเร็วทันทีเลยเป็นบอล direct ที่ดุดันมากๆนะจังหวะที่ได้ลูกที่2กับ3ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นจังหวะที่ เหมือนกับ ลิเวอร์พูลทำได้ในเกมอุ่นเครื่องเลยครับจะเป็นจังหวะที่ตัวที่1ส่งบอลขึ้นหน้าตัวที่2ก็จะแตะเบาๆให้กับตัวที่3ก่อนไหลให้กับตัวที่4ไปยิงหรือไม่ก็เปิดให้ตัวที่5ยิง อย่างลูกที่2เนี่ยครับเทรนต์เขาจะส่งบอลให้กับซาร่าซาร่าจะแปะเบาๆกลับมาซึ่งตัวที่3ในครั้งเนี่ยมันก็คือเทรนต์คนเดิมและเขาก็เป็นคนไหลให้กับคนที่4ยิงซึ่งก็คือหลุยส์ดิอาซส่วนลูกที่3เนี่ยชัดเจนเลยถ้าใครดูเกมอุ่นเครื่องดูไฮไลท์มาตลอดนะจะเห็นว่าจังหวะเข้าทำแบบเนี่ยมันคือบอลของอาร์เนอร์ สล็อตเลยแหละในครั้งนี้โกนาเต้เขาส่งขึ้นให้กับดาร์วิน นูนเญซหม่งเบาๆให้กับซาร่าก่อนที่เขาจะวิ่งสอดขึ้นไปด้านข้างแต่ว่าในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยปกติมันต้องมีอีกตัวหนึ่งมาคอยรับบอลจากซาร่าครับก่อนที่เขาจะปาดให้กับดาร์วิน นูนเญซแต่ว่าพอไม่มีแล้วซาร่าเขาก็ต้องเป็นคนทำเองและด้วยความเร็วของดาร์วิน นูนเญซเขาได้เปรียบคู่แข่งมากๆและจังหวะนี้นะพอดาร์วิน นูนเญซเขาแตะหลบซาบานยี่ปั่นด้วยซ้ายคมกริบเลยโอ้โหโคตรคม แต่เอาจริงๆป่ะครับตอนดาร์วิน นูนเญซยิงอ่ะผมตะโกนมาแล้วจะรีบยิงไปไหนโอ้เข้าอ่ะ คือในมุมผมนะคือผมแบบโอเคผมอาจจะเล่นบอลมาตลอดทั้งชีวิตโดยการเล่นเป็นกองหลังครับการตัดสินใจยิงประตูผมก็ไม่เคยทำได้ดีเลยในมุมของผมกับดาร์วิน นูนเญซนะหรือว่ากับคนอื่นก็ได้ครับที่เล่นเป็นกองหน้ามาตลอดอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันในมุมผมอ่ะผมคิดว่าดาร์วินจังหวะนี้โคตรใจกล้าเลยครับในช่วงเวลาที่เขาไม่มีความมั่นใจ และมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาโดนแฟนบอลล้อโดนแฟนบอลด่าหนักมากๆครับจนถึงขั้นปิดอินสตาแกรมเป็น private เลยความเครียดความกดดันถ้าลูกนี้แม่งไม่เข้านะจากภาพเนี่ยครับที่ผมแคปมาเห็นอะไรเปล่า ซาร่าโคตรของโคตรโล่ง หรือว่าดาร์วิน นูนเญซจะแตะเข้าในเล่นต่ออีกจังหวะหนึ่งเปิดให้มุมมันกว้างกว่านี้แล้วค่อยยิงก็ได้ทำได้หมดทุกอย่างเลยครับแล้วแต่จะทำเลยแต่เขาตัดสินใจเลือกยิงตั้งแต่จังหวะแรกเลยผมถึงบอกไงว่าเขาใจกล้ามากและต้องให้เครดิตกับดาร์วิน นูนเญซด้วยครับที่ยิงได้ดีมากๆด้วยถือว่าเป็นการปลดล็อกนับหนึ่งได้แล้วนะครับหวังว่าเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นเล่นบอล ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับจังหวะลูกยิงที่ยิงได้เนี่ยถ้าจะให้มองในแง่ดีนะครับก็หวังว่าเขาจะเข้าใจระบบของอาร์เนอร์ สล็อตแล้วจริงๆเนาะไม่ใช่เป็นแค่จังหวะบังเอิญที่ดันบังเอิญทำได้ สำหรับเกมนี้ครับถึงแม้ว่าอีบูโกนาเต้เขาจะเริ่มเกมได้ไม่ค่อยดีเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าบอร์นมัธเขา press กดดันหนักมากบีบสูงเข้าประชิดตัวเร็วและโกนาเต้การจับบอลของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้ดีเหมือนกับเวอร์จิลฟานไดหรือว่าเทนหรือว่าล็อบโบอยู่แล้วเขาก็เลยอาจจะลำบากหน่อยๆในช่วงแรกแต่วิธีการเล่นฟุตบอลมันก็ง่ายๆครับโดนจี้โดนบีบช่วงต้นเกมเนี่ยมีทำเสียไป 1-2 จังหวะแล้วแต่ว่ามันก็ยังโชคดีที่ไม่ได้เสียประตูเนาะคือเราอ่ะไม่ต้องรอจนเสียประตูก่อนแล้วค่อยหาทางแก้ครับแก้ไปเลยขึ้นเกมไม่ได้หวดยาวไปเลยครับฟุตบอลแม่งก็แบบนี้แหละครับอย่าไปเล่นให้ยากโดยเฉพาะเป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์ด้วยแล้วเนี่ยถ้ารู้ว่าเทคนิคไม่ดีอย่าไปเล่นยากเลยครับ และบอลยาวของโกนาเต้ในวันนี้มันก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลยแล้วก็เป็นที่มาของประตูแรกกับประตูสุดท้ายด้วยในส่วนครึ่งหลังเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรต้องมีประตูเพิ่มบ้างเนาะทั้ง2ทีมมีจังหวะเยอะมากๆเลยเอาลิเวอร์พูลก่อนละกัน ลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะยิงเพิ่มได้สัก 2-3 ลูกด้วยซ้ำนะครับถ้าพวกเขาเน้นมากกว่านี้ผมว่าในครึ่งหลังเนี่ยมันดูเล่นจังหวะเยอะไปหน่อยไม่ได้เหมือนกับครึ่งแรกนะครับแต่ว่าด้วยสกอร์แหละที่มันนำห่างถึง3ประตูสมาธิของนักเตะมันก็คงไม่เต็มร้อยแล้วล่ะส่วนบอร์นมัธนะครับที่ควรจะยิงได้อย่างน้อย 1-2 ประตูพวกเขาก็ไม่ได้เลยโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเนี่ยที่ ชื่ออะไรนะซินิสเทลล่าป่ะน่าจะใช่นะครับที่เขาหลุดมาทางด้านซ้ายอ่ะได้ยิงเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมใต้คานที่เสาแรกอยู่แล้วแต่ว่าควีวินเคเลเฮอร์เขาก็ชกทิ้งไปได้หรือว่าในจังหวะที่บอลมันเด้งไปโดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและมันกำลังจะเข้าโกตัวเองอยู่แล้วครับแต่ว่าเคเลเฮอร์ก็ควักออกมาได้อีกครั้งหนึ่งน่าเสียดายนะครับผมยอมรับเลยว่าแม่งน่าเสียดายมากๆที่ผู้รักษาประตูมันลง2คนไม่ได้คือผมบอกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่แล้วแล้วอะครับว่าในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเคเลเฮอร์น่าจะโดนขายนะเพื่ออนาคตของตัวเขาเอง ผมโคตรรักเคเลเฮอร์เลยครับและผมก็รู้ว่าเขาอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไปไม่ได้ถ้าเขาอยู่ต่อเขาจะไม่โตนะครับเขาไม่มีวันแย่งตำแหน่งไปจากอาริซงเบเกอร์ได้เลยผมเชื่อว่าเขาจะถูกขายออกไปเพื่ออนาคตของเขาเองนะครับแต่ว่า 20-25 ล้านปอนด์เนี่ยผมแม่งไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีทีมไหนมาซื้อเลยวะ ราคานี้นะครับกับฝีมือระดับเนี่ยแม่งโคตรของโคตรคุ้มมันคุ้มมากๆค่าเหนื่อยก็ไม่แพงทำไมไม่มีใครเอาทั้งที่ผลงานเมื่อปีที่แล้วในช่วงที่อาริซงเขาบาดเจ็บยาวอ่ะเคเลเฮอร์ก็สามารถทำผลงานแทนได้อย่างสุดยอดเลยถึงแม้ว่าการที่เขาอยู่ต่อเนี่ยในมุมของแฟนบอลเอาเป็นว่าอย่างน้อยสำหรับตัวผมคนเดียวแล้วกันเนาะผมจะมีความสุขมากๆก็ตามผมรู้สึกอุ่นใจมากๆแต่ว่าผมก็อยากเห็นเขาไปเติบโตนะครับและผมไม่ได้กำลังจะดูถูกนะครับผมเชื่อจริงๆว่าเคเลเฮอร์เก่งกว่านิกโป๊ปแน่นอนให้เขาไปเป็นมือหนึ่งให้กับนิวคาสเซิลเขาก็เป็นได้หรือจะไปทีมเล็กกว่านิวคาสเซิลก็ได้ครับอย่างฟูลแลมหรือว่าเวสต์แฮมเนี่ยเขาดีกว่าอาเรโอล่าหรือว่าแบนเลโน่แน่นอนแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ในซัมเมอร์ปีหน้าซัมเมอร์ 2025 เนี่ยหลังจบฤดูกาลนี้ครับเคเลเฮอร์ย้ายแน่นอนแล้วการที่ลิเวอร์พูลไปเอาจอร์จี้มามาดัชวิลลี่เข้ามาเนี่ย มันแปลว่าสโมสรไม่เห็นค่าของเคเลเฮอร์อีกต่อไปแล้วครับเขาวางแผนพร้อมจะปล่อยเคเลเฮอร์ทิ้งแล้วแน่นอน หรือให้พูดในกรณีที่แย่ที่สุดเลยนะนั่นก็คืออาริซงเบเกอร์ย้ายทีมแต่มันก็หมายความว่ามามาดาชวิลลี่จะเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีมแทนอาริซงเบเกอร์และจะให้เคเลเฮอร์เป็นมือสองต่อไปเหรอครับเป็นใครใครก็ไม่ยอมกูรอโอกาสมาตลอดทั้งชีวิตอยู่ดีๆสโมสรไปเอาคนอื่นเข้ามาแทนที่ทั้งที่ตัวของเขาเองอ่ะก็ทำผลงานได้โคตรของโคตรดีความรู้สึกเนี่ยมันอยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วครับรักสโมสรก็เรื่องนึงแต่ว่าเรื่องของจิตใจมันก็เป็นอีกเรื่องนึงปีนี้เชื่อผมซื้อเสื้อโกมาปักชื่อเคเลเฮอร์ส่งท้ายกันได้เลยครับอีก10ปี15ปีข้างหน้าตำนานนักเตะเดินทางมาเล่นที่ไทยค่อยเอาไปให้เคเลเฮอร์เซ็นกันครับอ๋อและเกือบลืมเรื่องที่ผมอยากจะบ่นนิดหน่อยไม่เยอะมากเพราะว่าทีมชนะแต่ว่าโซโบสไลเหมือนเดิมเลยผมรู้สึกว่าเขาตัดสินใจไม่ดีไปในหลายๆจังหวะแต่จะขอพูดแค่จังหวะเดียวก็พอครับในช่วงครึ่งหลังที่มันมีอยู่จังหวะนึงเนี่ยที่แบบผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดเลยอ่ะคือเป็นจังหวะที่เขาน่าจะส่งให้เพื่อนเนาะตอนที่เขาหลุดไปแต่ว่าเขาเหมือน2จิต2ใจอ่ะครับเหมือนในเกมที่เจอกับแมนยูอ่ะที่เขาไปล็อกหลบหน้าเขตโทษไม่ใช่หน้าโกเลยแบบ2หลา3หลาไม่ใช่หน้าเขตโทษไอตอนที่เขาไม่ยอมยิงลูกที่4อะครับคือผมรู้สึกว่าโซโบสไลอ่ะเขาต้องเด็ดขาดกว่านี้นะถ้าคุณคิดจะเป็นเบอร์10ยิงต้องยิงนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้มีจังหวะยิงที่จะแจ้งถึงขนาดนั้นอ่ะคุณก็ต้องคิดถึงการแอสซิสต์ก่อนในอดีตนะครับนักเตะเบอร์10อย่างโอซิลบาโจเดลเปียโรตอตตี้หรือว่านากาตะก็ตามหรือในปัจจุบันก็ได้ครับอย่างโอเดนการ์ดหรือว่าเดบรอยเนี่ยผมไม่ได้จะบอกว่าทุกคนเขาไม่เคยทำพลาดนะทุกคนเคยทำพลาดกันหมดครับแต่ว่าพวกเขามีความเด็ดขาดพวกเขามีการตัดสินใจที่ดีอย่างน้อยก็ดีกว่าโซโบสไลในช่วงเวลานี้ครับแต่ก็อย่างว่านะคือเราต้องให้โอกาสเขาด้วยเราต้องไม่ลืมว่าโซโบสไลอ่ะเขาอายุแค่23ปีเองยังสามารถเติบโตได้อีกไกลครับแล้วก็ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะมากและพอเกมมันนำขาดแล้วอ่ะมันก็พอจะเข้าใจได้ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการติดเล่นดังนั้นเรื่องของโซโบสไลเนี่ยครับมันอาจจะเป็นจุดเดียวที่ผมไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ในเกมนี้ ก็ถือว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ทำได้ตามเป้านะครับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแต่ว่ายังไงก็ตามตกมาเป็นอันดับ2แน่นอนเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาจะต้องเจอกับอาร์เซนอลไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามลิเวอร์พูลตกจ่าฝูงแน่นอนแต่ผมเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องอันดับในช่วง 7-8 นัดแรกเท่าไหร่นะต่อให้อยู่อันดับ 7 อันดับ 8 12 13 หรือว่า 16 17 ก็ตามถ้าตั้งหลักได้เมื่อไหร่ชนะแค่นัด2นัดอ่ะอันดับ 16 อันดับ 17 มันก็สามารถพุ่งมาอยู่อันดับ 5 อันดับ 6 ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกอ่ะยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องของอันดับมากครับสนใจเรื่องของวิธีการเล่นของทีมดีกว่าอย่างลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยไม่ค่อยกังวลแล้วครับเพราะวิธีการเล่นมันชัดเจนมันเล่นได้ดีมากๆแล้วที่เหลือก็ได้แค่ตามเชียร์ตามรอดูแล้วครับว่าบอลของอาร์เนอร์ สล็อตจะสามารถยืนระยะได้นานแค่ไหน โอเคครับและนี่ก็คือมุมมองของผมที่มีต่อเกมเกมนี้นะเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเห็นเหมือนกันเห็นต่างกันตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเราเอาเหตุผลทางด้านฟุตบอลมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับและในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ